ผม Golf ครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาติดตั้งนอกสถานที่อีกหนึ่งคันครับ มาถึงจังหวัดสมุทรสาครกันทีเดียวครับ ใน BMW X3 ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ มาจัดชุดเลยครับ นี่เลยครับ ลำโพง Audison ตรงรุ่นนะครับ full set เลยครับ พร้อม plug and play ทั้งหมดครับ นี่ครับ ชุดปลั๊กเลยนะครับ ลงช่องเดิมทั้งหมดนะครับ ยังไม่พอนะครับ Damp ของ STP ด้วยครับ โอเคครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ ตามไปชมครับ สักครู่เดียว โอเคครับ ก่อนติดตั้งนะครับ เราก็มีพ่นน้ำยานะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็โควิดด้วยนะครับ นี่ครับ พ่นไปเลยครับ เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวนะครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่คือลำโพงเดิมนะครับของ X3 นะครับ เราถอดมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตูดแม่เหล็กนี่บางนิดเดียวเองครับ BM X3 นะครับ น้ำหนักนี่เบาเลยครับ นะครับ เราก็จะใส่ลำโพง Audison นะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ AP4 ครับ ดูตูดแม่เหล็กครับ หนาปึ๊กเลยครับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตครับ ในส่วนของประตูหน้าขวา X3 นะครับ เราจะใส่ลำโพงนะครับ นี่คือชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับของ BM X3 นะครับนี่ครับ ปลั๊กเดิมของโรงงานนะครับ นี่ครับ ไม่หลุด BSI แน่นอนครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนประตูหน้าขวา X3 นะครับ เราก็ใส่ Audison AP4 ลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อม Damp STP ครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนประตูหลังขวา X3 นะครับ เราก็ใส่ลำโพง Audison AP4 ครับ พร้อม Damp STP ด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนบริเวณ center กลางนะครับ เราก็ใส่ Audison AP4 ลงที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ เราก็ใส่ Audison AP4 ลงที่เรียบร้อยครับ พร้อม Damp STP ด้วยครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนของประตูหลังซ้ายนะครับ เราก็ใส่ลำโพง Audison AP4 ลงที่เรียบร้อยครับ พร้อม Damp STP ด้วยครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ก็คือ tweeter เดิมนะครับของ X3 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Audison AP1 นะครับ ลงที่เรียบร้อยแล้วครับ ประตูหลังซ้ายนะครับ X3 นะครับ นี่คือ tweeter เดิมนะครับ BMW นะครับ เราก็ใส่ Audison AP1 ลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็ใส่ Audison APX4 ลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน BM X3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี้เราทำการติดตั้งในส่วนของระบบเสียงนะครับ Audison ตรงรุ่นเลยครับ ลำโพง Audison full set เลยครับ ยังไม่พอนะครับ เราเพิ่มในส่วนของ Apple CarPlay ด้วยครับ โอเคครับ แตะเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เป็น Apple CarPlay ที่ไร้สายนะครับ นี่ครับ สุดล้ำจริงๆครับ แล้วจะมี Google Map ด้วยนะครับ เป็นแผนที่นำทางนะครับ พิเศษไปกว่านั้นนะครับ สามารถดู YouTube ได้ด้วยครับ โอเคครับ ลองฟังเสียงครับ ดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ เต็มจอเลยครับท่านผู้ชมครับ
ฝอยฝนโปรยโปรยย้อยย้อยชายคา
โอ้โหเสียงสุดๆจริงครับ
ฟ้าฟ้าไกลไกลใสใสชวนมองลมพัดช่ำช่ำชื้นชื้นละอองคงเป็นเพราะลมหอบฝนมา เขียวเขียวทิวยาวมะพร้าวทิวทิว ลมไหวใบปลิวทิวพร้าวเอ็นพาซับแสงแดดอ่อนก่อนฝนจะมาบ่ายวันนี้นะ น่า
ใสหวานเป็นประกายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
มอ ง เมฆคลึ้มมาเสียงลั่นฟ้าดังเสียงกลอง ลั่นดังฟังรับสอดคล้องทำนองหยาดฝน เป็นเพลงปลายปรอยรอยหล่นลงทั่วพื้นดิน ฝอยฝนซาซาฟ้าฝนเศร้าเศร้า
นักร้องนี่ลอยเด่นเลยครับท่านผู้ชมครับ
เหงาเหงาเดียวเดียวเสียงฝนเคยชินลมพัดแผ่วแผ่วค่ำแล้วไอดินกลิ่นชุ่มดินชื้น ชื่นใจ
ก็ยังสามารถนะครับเลือกชมรายการอื่นต่อได้เลยครับ สุดล้ำจริงๆครับท่านผู้ชมครับ Apple CarPlay ครับที่เล่น YouTube ได้ครับแล้วเต็มจอด้วยครับท่านผู้ชม
คลึ้มมาเสียงลั่นฟ้าดังเสียงกลอง
ใน BMW X3 ครับ
ลั่นดังฟังรับสอดคล้อง
โอเคครับเดี๋ยวมาฟังอีกแนวนึงครับ
ทำนองหยาดฝน
YouTube ครับ ภาพคมชัดทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ โดยก็ยังสามารถเลือกชมรายการอื่นต่อได้เลยครับ Apple CarPlay ครับที่เล่น YouTube ได้ครับแล้วเต็มจอเลยครับ ภาพคมชัดอีกต่างหากครับ สุดๆจริงครับ
Never be untrue. So baby, let's stay together.
โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งลำไลพีดีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-4986168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่ครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีบริการพ่นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็โควิดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ นี่ครับ มาทางนี้ครับ นี่ครับ พ่นเข้าไปเลยครับ ปลอดภัยสูงสุดครับ โอเคครับแล้วผมก็อบไปเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ทำแล้วประทับใจมากครับลำโพงเดิมเป็น Harman เปลี่ยนเป็น Audison เสียงดีมากๆเลยครับ ฟังแล้วประทับใจมากขอบคุณก๊อฟนะครับที่แนะนำขอบคุณทีมงานด้วยครับที่มาทำให้ถึงบ้าน ประทับใจมากๆครับ เยี่ยมครับเยี่ยม